สวัสดีครับพบกับช่อง FT1 วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้เราจะมาสรุปหนังที่กำลังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะ เมื่อวานเพิ่งได้ไปดูแล้วก็วันนี้นะ ได้ข้อสรุปมา เราจะมาพูดถึงต้นเหตุของหนังเรื่องนี้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นนั่นก็คือหนังเรื่อง Godzilla vs Kong หรือ Kong vs Godzilla นั่นเอง หนังเรื่องนี้เป็นเป็นหนังที่ไปดูแล้วเมื่อวานนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประทับใจมากนะครับ และบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสามารถเดาง่ายมากเลยว่าใครเป็นต้นเหตุของหนังเรื่องนี้ที่ทำให้ ก็อดซิลล่าเนี่ยได้ออกมาทำร้ายออกมาพังสิ่งของต่างๆ หรือบ้านเรือนต่างๆ คือพอเราดูตอนแรกประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกของหนังในเรื่องเนี่ยเราสามารถตีความได้เลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ เปิดมาฉากแรกเลย ประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกเขาก็จะให้เราดูในก็อดซิลล่าเนี่ยมันได้โผล่ออกมานะโผล่ออกมาแล้วมันไปโจมตีที่ เอ แบค Company หรือบริษัท เอ แบค บริษัท เอ แบค เนี่ยคือต้นเรื่องเลยนะ บอกเลยว่าบริษัท เอ แบค ตัวนี้เนี่ยคือเป็นต้นเรื่องเลยที่ทำให้ก็อดซิลล่าออกมาอาละวาด เพราะว่าเจ้าตัว เอ แบค ที่มีอ่าหัวหน้าที่ชื่อว่า Wonder Simon เนี่ยเป็นผู้จัดการใหญ่หรือว่าเป็นประธานบริหารบริษัท เอ แบค นี่เอง และเขาเนี่ยได้คิดค้นเพื่อที่จะทำให้ก็อดซิลล่าตายคองตาย เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สร้างอาวุธที่เขาเรียกว่า ที่เรียกว่าอาเมกาก็อดซิลล่าซึ่งทำมาจากหุ่นยนต์ทั้งหมดนะเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยทำมาจากหุ่นยนต์ทั้งหมด เขาบอกว่ามนุษยชาติของเราไม่ควรมีสิ่งมีชีวิต เราเป็นมนุษย์เราจะต้องสร้างมันขึ้นเองแล้วเขาได้สร้างเมกาก็อดซิลล่าขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถเอาชนะคองได้ เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถเอาชนะก็อดซิลล่าได้ และทำให้สิ่งที่เขาทำเนี่ยสิ่งที่เขาสร้างเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยก็ได้ฆ่าเขาเอง เขาโม้มากมีฉากหนึ่งตอนที่อ่าผู้จัดการใหญ่ของ เอ แบค เนี่ยนี่โม้บอกว่าทุกคนจะต้องได้เห็นว่าสิ่งที่เขาสร้างเนี่ยมันคืออะไร แล้วก่อนที่เขาจะสร้างเมกาเมกาก็อดซิลล่าเสร็จเนี่ยมันเกิดการผิดพลาดทำให้รวนไม่สามารถบังคับได้ จนทำให้มันเนี่ยนำมือของมันเนี่ยมาฆ่าผู้บริหารนั่นก็คือวอนสเตอร์ซิมมอนจนตาย คือบอกเลยว่าตัวนี้ตัวโกงเนี่ยคือแบบถ้าหักคะแนนก็จะหักไปเลยสองคะแนน เพราะว่าอยู่ดีมันก็ตาย มันเฉิดฉายมาทั้งเรื่องแต่อยู่ดีๆมันก็ตายไปเฉยเลยและหนังเรื่องนี้เนี่ยคือมันให้เราปูทางได้ง่าย เราสามารถเดาได้ง่ายไม่เหมือนหนังหลายๆค่ายที่เราเนี่ยเดาค่อนข้างยากว่ามันจะไปยังไงต่อ มันจะเป็นยังไงต่อครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอไอ้เจ้าตัว คือบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวก็อดซิลล่าเนี่ยยอมแพ้ ยอมแพ้ และคุณเห็นดาบไหมครับ ดาบที่อ่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนขวานเนี่ยที่เขาได้มาที่ก็อดซิลล่าได้มาเนี่ยได้มาจากการที่ลงไปใต้ดินลึก เพราะเขาเชื่อว่าใต้โลกของเราเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็น ถิ่นกำเนิดของสัตว์โบราณ เช่นก็อดซิลล่าคอง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสัตว์โบราณเหลือเพียงแค่สองตัวเท่านั้นแล้วก็คือก็อดซิลล่าและคองเพราะว่าที่เหลือเนี่ยตายกันหมดแล้ว เราก็นึกอยู่ว่าก็อดซิลล่ามันจะมาทำยังไงทำไมมันถึงมาฆ่าคน เพราะก็อดซิลล่าเนี่ยมันเป็นคนดี แต่เจ้าตัวบริษัท เอ แบค เนี่ยเป็นคนที่สร้างอาวุธที่สามารถกระตุ้นให้เจ้าตัวก็อดซิลล่านี่เกิดความโมโห เกิดความโกรธ นะคะ แล้วบริษัท เอ แบค เนี่ยต้องการที่จะได้พลังจากใต้โลกนะ แล้วก็เขาก็ได้ส่งเจ้าตัวคองเนี่ยลงไปใต้โลกแล้วก็พบถิ่นกำเนิด แต่ว่าคองคองตัวอื่นก็ได้ตายหมด แล้วก็คองตัวสุดท้ายก็ได้ควานออกมาเพื่อที่จะกำจัดก็อดซิลล่า เพราะว่าคองเนี่ยนึกว่าก็อดซิลล่าเนี่ย อ่า จะฆ่าเป็นตัวร้ายแต่ไม่ใช่ครับหนังเรื่องนี้ มีตัวร้ายอยู่แค่สองตัว อ่ามีตัวร้ายแค่หนึ่งตัวก็คือเมกาก็อดซิลล่ากับเจ้าตัว เอ แบค Company นั่นเอง เป็นตัวร้ายกาจมากของหนังเรื่องนี้ คือหลังจากนั้นเนี่ยเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยได้ฆ่าก็อดซิลล่าตัวเป็นๆเนี่ยไม่ได้ฆ่านะครับ เป็นการทำร้ายเกือบจะตาย แล้วคองก็นอนนิ่งไป มีเด็กหญิงคนนึงบอกว่าหัวใจเขาเนี่ยเต้นน้อยมาก เราคิดว่าเขาเนี่ยคงจะตายอย่างแน่นอน แต่พระเอกของเราเนี่ยคือด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้คิดบอกว่า ยานที่ว่าส่งไปบนใต้โลกเนี่ย มันสามารถชาร์จพลังได้เหมือนกับว่ารัฐเท็กซัสทั้งรัฐ เขาก็เลยนำยานเนี่ยไปชาร์จ คองขึ้นมา ทำให้คองเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วเห็น ว่าก็อดซิลล่าเนี่ยกำลังตายตอนแรกคองเนี่ยไม่นะครับ ไม่คิดจะช่วย แต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่สามารถสื่อสารกับคองได้แล้วทำให้คองเนี่ยไปช่วยอ่าเจ้าตัว ก็อดซิลล่าที่กำลังจะถูกเมกาก็อดซิลล่าฆ่าตาย ย้อนกลับไปในอา ศูนย์บัญชาศูนย์บัญชาการที่ฮ่องกงนั้นได้มีพี่น้อง อ่าเป็นคนที่คิดค้นเป็นรปภแล้วก็มีเด็กสองคนนะคะที่สามารถ ที่จะกำจัดเพื่อที่จะหยุดเจ้าตัวเมกา สูบยังไงก็ไม่ได้เพราะไม่สามารถเข้ารหัสได้เพื่อจะไปควบคุมเมกาก็อดซิลล่าแต่ ฉุกใจคิดครับ มีอยู่ผู้ชายคนตัวสีดำนะเขาได้เขาบอกว่าไหนๆก็จะตายแล้วขอขอกินเหล้าและทำให้คนที่กำลังนั่ง อยู่บนที่แผงควบคุมเนี่ยคิดว่า เอ้ย ทำไมเราไม่ใช้น้ำล่ะ ในการราดลงไปเลยในคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะทำให้มันรวน และเขาก็ ราดมันลงไปนะทำให้ เจ้าตัวคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเนี่ยรวนและได้ผลจริงๆด้วยทำให้เจ้าตัวเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยอ่อนตัวลงทำให้อ่าคองนะคะและก็อดซิลล่าเนี่ย ได้ร่วมมือกัน ร่วมมือกำจัดจนว่าเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยตายลงในที่สุด แล้วก็สรุปง่ายๆคองและก็อดซิลล่าก็ได้แยกย้ายกันเหมือนเดิม คอง อ่าคองก็ได้ไปอยู่ในใต้โลกเพื่อจะไปอยู่ถิ่นเดิม ส่วนก็อดซิลล่าเขาก็ได้ไปกลับไปอยู่น่านน้ำเหมือนเดิมนะสรุปว่าทั้งคองและก็อดซิลล่านะ เป็นคนดีหมดเลย ไอคนชั่วช้าเนี่ย มันมีแค่มันมีแค่เจ้าตัวเมกาก็อดซิลล่าและก็ตัวบงการ นั่นก็คือเจ้าตัวอ่า วอเตอร์ซิมมอนหรือเดเมียสมิสเตอร์นะ ที่เป็นประธานบริษัท เอ แบค และนี่ก็คือสรุป ของ vs Godzilla นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะ ใครที่ไปดูมาแล้วนะ อย่าลืมนะไปดูมากเลยบอกว่ามีไอ้เรื่องตื่นเต้นมีไอ้เรื่องตลกด้วยบอกเลยว่ามีฉากหนึ่งที่คุณทำให้ทั้งโรงเนี่ยตลกมาก วันนี้ก็ต้องขอตัวอภัยนะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เราจะพยายามทำคลิปวิดีโอให้ได้มากที่สุดเพราะตอนนี้เนี่ยปิดเทอมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย